ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้มา เบิ่งนาครับ สังเกตเห็นน้ำเขานาผมสังเกตเห็นปลามันขึ้นตรงนี้ครับ ก็เลยคิดว่าลองสิเอาไซมาใส่เบิ่งครับ นี่ครับผมมองปลามันขึ้นครับ มาตะกี้นี่ก็เห็นอยู่ครับสองสามตัวมาซ้อน้ำไหลนี่ครับ ปลามันที่ขึ้นไปข้างบนนี้ครับ นี่ครับตามเป็นร่องน้ำครับ ปลามันที่ขึ้นจากในน้ำครับพี่น้องครับ เป็นปลาข้อน้อยครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ไซส์ครับ ลองมาใส่เบิ้งครับ นี่ครับ ของมันขึ้นไปครับ กับการใช้ครับ ครับ เดี๋ยวมีข้างบนพุ่นอีกตาหนึงครับเดี๋ยวไปใส่มองอีกมองหนึง นี่ครับปลามันมาซ้อน้ำไหลนี่ครับ มันก็สิขึ้นมาตามน้ำไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มองที่ผมใส่ มองนี้ครับ ว่าที่ใส่มองนี้แหละครับ นี่ครับ ข้างบนนี้เก็บเป็นอ่า ลำห้วยครับพี่น้องครับ เป็นห้วย ในนี่ก็มีปลาอยู่ครับแต่ว่าน้ำกับอะไรน้ำน้ำใสดีครับ มาซองปลาก็ได้กินอยู่ครับ อันนี้เป็นไซสารครับพี่น้องครับ ซื้อมา สามสิบบาทครับ ครับ ครับ แล้วล่ะครับ ต่อไปเราก็รอมายามเบิ้งครับพี่น้องครับ ก็รออีกจาก สามสี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมมาเบิ้งครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงครับ จาก บ่ายแก่ๆจากหน่อยก็ค่อยมาเบิ้งครับเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมก็สิพาไป ยามไซครับพี่น้องครับ ใส่ไว้บ่หลายครับ ใส่ไว้พอได้รุ่นครับ <coughs> นี่ครับเป็น ของน้ำไหลครับพี่น้องครับ ผมก็เห็นปลามันขึ้นมาก็เลยลองมาใส่เบิ่งครับ ตอนนี้เขาก็ลองไปลุ้นกันครับผม หมานประมาณครับ ตรงนี้ครับหลังนึงครับ โอ้ยมีแต่อีปูครับพี่น้องครับ โอ้มีปลาอยู่ครับ โอ้ได้สองตัวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง แล้วก็อีปูครับสี่ห้าตัว ครับสองตัวครับพี่น้องครับ พอได้กินครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เขาก็กำลังเขียวครับ อีกจากเดือนหนึ่งก็หนึ่งนี่ก็ สิได้เกี่ยวแล้วครับ มื้อนี้ฝนก็สิตกแล้วครับ ฟ้าก็มืดๆ ไปครับเราไปเบิ่งครับ หกหกดอกครับ โอ้ปลาครับ ไปแล้วครับ มีแต่อีปูครับ <coughs> เด็ดปลาดุกน้อยตัวนึงอยู่ครับ นี่ครับ ปลาดุกน้อยครับ ได้ปลาสามตัวครับพี่น้องครับ พอได้ปนได้เจียวอยู่ครับ ปลาดุก สองตัวครับ ใส่อีปูสี่ห้าตัว อันนี้ก็ใส่ไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็เบิ่งไหมครับ เพื่อได้เพิ่มอีกตัวสองตัวครับพี่น้องครับ ครับผู้ใดมักวิถีชาวบ้านหาอยู่หากินก็กดติดตามให้เด้อครับ ผมก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งครับ การหาอยู่หากิน วิถีชาวบ้านครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ก็ที่ขอจบคลิปแล้วก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ